สวัสดีครับ เที่ยวทำกินกับนายแบงค์ตุ้ย พอดีได้ผ่านมาทางคลองศาลาครับ พอดีผมได้เห็นในเพจเพชรบูรณ์เขาบอกว่า ร้านใจทำสั่งอะไรใจทำตามสั่งครับ เขาบอกว่ามันเยอะ ข้าวเยอะ เดี๋ยวผมจะลองไปสั่งดูว่าปริมาณมัน เยอะจริงหรือเปล่า สมคำล่ำลือหรือเปล่า แล้วก็รสชาติมันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะลอง ไปชิมดูครับ จะอยู่ตรงเนี่ยครับ แยกคลองศาลาครับ อันนี้ผมมาข้างหลัง ผมมาทาง บิ๊กซี ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปออกเส้นหลักแล้วครับ สระบุรี ลมสักก็ เส้นโรงพยาบาลเพชรรักษ์ถ้าตรงไปก็เข้าไปในเมืองครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปขนส่ง นี่ครับร้านตามสั่งจะอยู่เนี่ยมีคนมานั่งแล้วครับ นี่ครับร้านนี้ครับ เขาบอกว่ามันเยอะครับ ผมเห็นในเพจนะ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงสไตล์ผมก็จะไปสั่ง เมนูง่ายๆครับกะเพราไก่ครับ แต่หน้าตาจะออกเป็นยังไงก็ค่อยมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่อาจจะกินให้ดูนิดหน่อย เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ ลองไปสั่งกินดูครับ ไหนๆก็มีโอกาสได้ผ่านมาแล้วครับ ไปกันเลยครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับผม ถือว่าเยอะมาก ดูเป็นจานครับผม กะเพราไก่ ขอบคุณครับ มีน้ำซุปให้ด้วยครับ ถ้วยเบ้อเร่อ ส่วนมากจะเป็นเน้นข้าวครับ ข้าวเยอะๆ มีน้ำซุป เดี๋ยวลองชิมรสชาติ นี่ครับ เหลือข้าวครับ เยอะ น้ำซุป เองสาธุสาธุสาธุ โอเคครับกินอิ่มเรียบร้อยแล้วครับขึ้นมาบนรถแล้วครับร้านเนี่ยครับ มี ตรงนู้นมันจะมีคนนั่งอยู่ร้าน ครัวใจตามสั่งอะไรนะ ผมว่ารสชาติก็พื้นฐานครับทั่วไปธรรมดาไม่ได้ว่าตาตึงใจอะไรมากครับแต่ปริมาณนี่โอ้โหยอมรับเลยโคตรเยอะครับเยอะมากครับผมยังกินไม่หมดเลยครับ แต่ส่วนมากจะเป็นเน้นข้าวครับข้าวเขาจะให้เยอะมาก กับ เหมือนว่าข้าวเนี่ยทำได้2จานเลยครับกับเนี่ยได้ประมาณจานหนึ่ง ผมสั่งผัดกะเพราไป ราคาถูกมากครับ30 บาทโอ้โห ไม่รู้ จะใส่ข้าวเยอะทำไมน่าจะใส่ได้ทำได้2จานเลยครับแกขายถูกครับ30 บาทเหมือนว่า เน้นปริมาณครับผมเห็นของโต๊ะที่เขานั่งกินอยู่3คนก็โคตรเยอะนะครับ มันก็มีหลายหลายอย่างครับเมนูน่าจะเมนูอื่นก็ของผมบนพื้นฐานครับเมนูไก่ก็30 บาทกะเพราไก่อะไรพวกนี้ก็มีพวกหมูยอพวกหมูกลมหมูกรอบอะไรก็น่าจะ40 บาทพวกกะเพราอะไรนี่นะครับ ถือว่ากินได้ครับถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาทางแถวคลองศาลาครับ แยกคลองศาลาก็มาแวะกินได้ครับถ้าคนที่ว่าเน้นปริมาณเน้นกินอิ่มกินจุกเลยนะครับ น้ำซุปก็มีให้ ถือว่าโอ้โหเยอะมากแต่รสชาติก็ทั่วไปครับธรรมดาไม่ใช่ว่าตาตึงใจ ติดอกติดใจถือว่ากินได้ครับ ร้านตามสั่ง ยุคนี้ก็ เอาอิ่มไว้ก่อนได้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับผมบายทำงานต่อครับ